สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติของคนไทย ประกันสุขภาพถ้วนหน้า Universal Health Coverage หรือ ยู เอช ซี นั่นเอง ซึ่งหมายถึงการให้สิทธิแก่ประชาชนเข้าถึงบริการด้านสุขภาพโดยที่จำเป็น โดยที่ไม่ต้องมีอุปสรรคด้านการเงิน และมีสุขภาพดีทั่วหน้า การที่ประเทศไทยมีพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติทำให้คนไทยเข้าถึงบริการด้านการแพทย์และด้านสาธารณสุขเพิ่มมากขึ้น โดยมีการควบคุมทั้ง สาม มิติ ได้แก่ หนึ่ง ความครอบคลุมของประชาชน Cover Population สอง ความครอบคลุมของบริการสุขภาพ Cover Service และ สาม ความครอบคลุมค่าใช้จ่ายสุขภาพ Cover Cost และสุดท้ายในประเทศไทยประชากรมีการเข้าถึงด้านการบริการสุขภาพ สาธารณสุขและด้านการแพทย์ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดห้าหก ของประชากรทั้งหมดในประเทศค่ะ
สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โดยรัฐบาลไทยจัดให้มีประกันสุขภาพภาครัฐสำหรับคนไทย ห้า ประเภท หนึ่ง สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ Universal Coverage Scheme หรือที่นิยมเรียกกันในชื่อสิทธิสามสิบบาท หรือสิทธิบัตรทอง ผู้มีสิทธิบัตรทอง ได้แก่ หนึ่ง เป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทย สอง มีเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย สาม ไม่มีสิทธิประกันสุขภาพจากหน่วยงานรัฐ ที่ใช้จ่ายจากเงินงบประมาณของรัฐ ได้แก่ สิทธิตามกฎหมายประกันสังคม สิทธิของข้าราชการ พนักงานส่วนท้องถิ่น หรือหน่วยงานรัฐอื่น ๆ เช่น รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน ข้าราชการการเมือง
ใครบ้างมีสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หนึ่ง เด็กแรกเกิดที่ไม่มีสวัสดิการการรักษาพยาบาลข้าราชการจากบิดามารดา สอง บุตรข้าราชการที่บรรลุนิติภาวะแล้ว อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป หรือสมรส และไม่มีสิทธิประกันสุขภาพจากหน่วยงานรัฐ สาม บุตรข้าราชการคนที่สี่ขึ้นไป และไม่มีสิทธิหลักประกันสุขภาพจากหน่วยงานรัฐ หรือสิทธิข้าราชการการคุ้มครองบุตรเพียงสามคน ห้า ผู้ประกันตนที่ขาดการส่งเสริมเงินสมทบกองทุนประกันสังคม หรือหมดสิทธิประกันสังคม หก ข้าราชการที่เกษียณอายุหรือออกจากข้าราชการโดยมิได้รับบำนาญ เจ็ด ผู้ประกอบอาชีพอิสระและไม่ได้เป็นผู้ประกันตน ผู้ที่มีสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เปลี่ยนหน่วยบริการได้ประจำ เปลี่ยนได้ไม่เกิน สี่ ครั้งต่อปี
การใช้สิทธิหลักประกันสุขภาพบัตรทอง แบ่งเป็น สาม กรณี กรณีที่ หนึ่ง กรณีทั่วไป สามารถใช้บริการในหน่วยงานปฐมภูมิ หรือบริการในหน่วยงานประจำตามสิทธิ์ กรณีที่ สอง กรณีอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยฉุกเฉิน สามารถใช้บริการในหน่วยงานที่ใกล้ที่สุดตามความจำเป็นและไม่จำกัดจำนวนครั้ง กรณีที่ สาม กรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตถึงชีวิต หรือต้องได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที สามารถใช้บริการในโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด เมื่อพ้นวิกฤตแล้วจะนำส่งตัวไปยังหน่วยบริการประจำตามสิทธิ์ของคนไข้ เมื่อเจ็บป่วยฉุกเฉิน สามารถติดต่อได้ที่ หนึ่งหกหกเก้า เมื่ออยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อสายด่วนของ สปสช ได้ที่ หนึ่งสามสามศูนย์
ถ้าเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ เบอร์แรกที่เราควรนึกถึงเลยนะคะ ก็คือเบอร์ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้นะคะว่าเราควรบอกอะไรกับเจ้าหน้าที่เขาบ้าง วันนี้พลอยมีคำตอบค่ะ ลำดับแรกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุอะไรขึ้นเลยนะคะ ให้เราตั้งสตินะคะ แล้วก็โทร หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ ตั้งสติให้ดีนะคะ ลำดับที่สองค่ะ ให้เราบอกเหตุนะคะ ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นนะคะ แล้วก็ผู้บาดเจ็บอะค่ะมีอาการบาดเจ็บในลักษณะไหนนะคะ เช่นตามตัวถลอกหัวแตกหรือว่า แขนขาผิดเบี้ยว บิดเบี้ยวอะไรไปก็แจ้งที่เขาไปได้เลยค่ะ ลำดับที่สามนะคะ ให้เราบอกสถานที่เกิดเหตุนะคะว่าเกิดเหตุอยู่ใน สถานที่ไหนนะคะ บอกให้เจ้าที่เขารับรู้แบบว่าชัดเจนไปได้เลยค่ะ ลำดับที่สี่ค่ะ บอกเพศแล้วก็ช่วงอายุแล้วก็จำนวนของผู้บาดเจ็บค่ะ ลำดับที่ห้าค่ะ บอกระดับความรู้สึกตัวของผู้ป่วยนะคะ ว่าเขารู้สึกตัวบ้างไหมว่าพยักหน้าได้ไหมพูดได้ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ ลำดับที่หกนะคะ ให้เราบอกความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ เช่น อาจจะอยู่บนถนนหรือว่าอยู่ในสถานที่ที่มีรถสัญจรเยอะค่ะ ลำดับที่เจ็ดนะคะให้บอกชื่อแล้วก็บอกเบอร์ของเรานะคะ ให้เจ้าที่เขาได้รับรู้นะ เวลาเกิด เหตุอุบัติเหตุที่ต้องการติดต่อเราอะค่ะ เขาได้ติดต่อเราได้นะคะ ลำดับที่แปดนะคะ ก็คือ เวลาเจ้าที่เขาบอกว่าให้ปฐมพยาบาลอะไรหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำตามที่เจ้าที่เขาบอกอย่างเคร่งครัดเลยนะคะ ลำดับที่เก้าค่ะ ให้เรารอเจ้าที่มาที่สถานที่เกิดเหตุได้เลยค่ะ
ซึ่งต่อไปนะคะเราจะมาแนะนำขั้นตอนการสมัครสิทธิ์บัตรทองกันนะคะ ซึ่งเอกสารที่จะใช้นะคะมีเพียง สอง อย่างนะคะ คือ หนึ่ง ประชาชนนะคะ แล้วก็ สอง สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ ถ้ากรณีคนไข้นะคะย้ายที่อยู่นะคะ ให้ใช้ทะเบียนบ้านที่อยู่เป็นที่อยู่ปัจจุบันค่ะ แล้วก็สามารถสมัครได้ที่สำนักงานบัตรทองในจังหวัดที่คนไข้อยู่นะคะ ซึ่งถ้าคนไข้อยู่ในกรุงเทพนะคะ ก็สามารถไปสมัครที่สำนักงานได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นคนไข้ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ไปที่สำนักงานบัตรทองของแต่ละจังหวัดได้เลยค่ะ
ขั้นตอนการสมัครบัตรทองแบบออนไลน์ หนึ่ง ลงทะเบียนผ่าน ไลน์ แอท เอ็น เอช เอส โอ โดยเพิ่มเพื่อนแล้วคลิกเลือกเมนูสิทธิบัตรทอง จากนั้นทำตามขั้นตอนที่กำหนด สอง เปิดแอปพลิเคชัน สปสช โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ติดตั้งแอปพลิเคชันพิมพ์ว่า สปสช ใน Google Play หรือ App Store สอง เปิดหน้าแอปพลิเคชัน สาม กดปุ่มลงทะเบียน สี่ กดเงื่อนไขข้อตกลงและกดยอมรับ ห้า กรอกหมายเลขบัตรประชาชน หก สแกนลายนิ้วมือหรือตั้งรหัสผ่านสำหรับเข้าสู่แอป เจ็ด เข้าสู่หน้าหลักของแอปพลิเคชันให้กดลงทะเบียนสิทธิหลักประกัน
สี่ วิธีการเช็คสิทธิ์บัตรทองนะคะ วิธีที่ หนึ่ง โทรสายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ แล้วค่อยกด สอง ค่ะ วิธีที่ สอง เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกสำหรับประชาชน เลือกตรวจสอบสิทธิ์ วิธีที่ สาม แอปพลิเคชัน สปสช ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS ค่ะ กดเลือกตรวจสอบสิทธิ์ของตนเอง วิธีที่ สี่ ตรวจสอบสิทธิ์ผ่าน ไลน์ สปสช โดยสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าเพิ่มเพื่อนกับ ไลน์ สปสช ได้ค่ะ แล้วก็เลือกเมนูแล้วกดตรงตรวจสอบสิทธิ์ได้เลยค่ะ